สวัสดียามเช้าจ้าเพื่อนๆ เช้านี้ก็มาชมผักนะคะ ผักสลัด กำลังงาม อันนี้จะลงรอบแรก รอบที่สอง ส่วนรอบที่สามนี่ยังเป็นต้นกล้าเล็กๆอยู่นะคะ ให้เพื่อนๆดู นี่จะเป็นรอบแรกนะคะ กรีนโอ๊กกับ สลัดคอส กำลังงามเลย ลงคนละรอบเขาก็เลยโตไม่พร้อมกันนะคะ นี่ลงรอบที่สอง เนี่ยรอบที่สอง งามบ้างไม่งามบ้าง ตรงนี้ก็จะเป็น ตากแดดตากฝนนะคะ ตรงนี้จะไม่มีโรงเรือนให้ นี่ก็สู้กันไป มาชมสวนผัก เนี่ยเมื่อเช้านี่ก็เพิ่งย้าย เพิ่งย้ายเอ่อ อะไรนะผักบุ้งมาไว้ตรงนี้นะคะ ตอนแรกเอาไว้ด้านใต้ตรงโน้น พอเขาเริ่มโต ก็จะย้ายไม้เข้าโดนแดดตรงนี้ ก็จะไม่งามนะคะ เพราะว่าเพิ่งทำเป็นครั้งแรก ครั้งแรกที่ลงแบบนี้นะคะ ส่วนไอ้ที่ล้มๆตรงนี้เดี๋ยวจะเก็บ เดี๋ยวจะเก็บไปกินก่อน เพราะว่า เม็ดเขา ลอยขึ้นมาเนาะ รากเขาก็เลยไม่จมลงไปข้างใน เนี่ยผักบุ้ง แล้วก็จะพาเพื่อนไปชม ชมใบชะพู ใบชะพูงามมาก งามมากเลย เนี่ย กำลังจะหาเมนูทำอยู่นะคะ ว่าจะทำอะไรกิน เกี่ยวกับใบชะพู เป็นเมี่ยงก็ได้แหละเนาะ แต่ว่าวันนี้ว่าจะ ผัด ผัดเผ็ดใบชะพู เนี่ยลงดินก็เต็มเลยนะคะ เต็มเลย เยอะเลย ต้นมะละกอเราก็มีนะ เนี่ยเนี่ย ต้นมะละกอ watercress ก็มี เนี่ยจะเอา ไว้ใส่สลัด นี่ก็ขึ้นเต็มเลยต้นกระสัง ต้นกระสังกินแล้วไม่ชอบอ่ะ เป็นเมือกเมือกนะคะ เป็นเมือกเมือก เป็นเฟื่อนเฟื่อน แล้วแต่คนชอบแหละเนาะ ใบโหระพาเดี๋ยวค่อยขยาย ขยายเพิ่มนะคะ มีแค่ สองต้นเองค่อยขยายเพิ่ม เนี่ยเมื่อเช้าก็ได้เก็บ ได้เก็บอันนี้ไว้ ใบกะเพรากับใบชะพู ส่วนนั้นก็จะขยาย ผักขะแยงก็ ขยายเพิ่มหน่อยนะคะ วันก่อน วันก่อนเพี้ยลง เลยถอนทิ้งซะเต็มเลย ถอนทิ้งเยอะเลย ในใบชะพูปลูกไว้ในกล่อง งามมาก ปลูกทั้งในดินแล้วก็ลงกล่องไว้นะคะ จะหาเมนูทำอยู่เนี่ย เมนูอะไรดีเนาะ กำลังงามๆเลย เนี่ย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 เขียวเลย เขียว เขียวงามมาก เดี๋ยวต้องตัด ตัดแล้วเขาก็แตกขึ้นมาใหม่นะคะ คลิปนี้ก็แค่นี้ก่อนนะคะ ช่วยกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์เป็นกำลังใจให้แม่รัตน์ด้วยนะคะ สวัสดีจ้า